สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกั๊ก เค พี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีของเล่นใหม่นิดนึง ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมสั่งมาแล้วมันไม่พอดี มันก็คือตัวครอบหูกระจกข้างนะครับ เป็นงานคาร์บอน ก็เคฟล่าแหละ อันนี้ก็อยู่ที่ แปดร้อย นะครับ มีตำหนิอาจจะเป็นเรื่องของแลกเกอร์หรืออะไรเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะดูมองเห็นไหม เออเนี่ยมีตำหนิอยู่ แต่ผมก็โอเคอะเพราะว่าชิ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นชิ้นที่โดนหินเยอะนะครับ เพราะมันอยู่ตรงกระจก คือเมื่อก่อนเนี่ยผมสั่งมานะครับ จากจีนก็คือมันจะไม่มีด้านข้าง คือมันจะเปิดโล่งอะเวลาครอบไปด้านเนี้ย มันจะไม่มีชิ้นเนี่ย คือมันจะขาวอยู่ เบื้องต้นทำความสะอาดนะครับ ก็ต้องใช้พวกเนี่ยโคหรือว่าสไลด์นะครับ คือต้องการขจัดคราบมันไขมันพวกเนี้ยออก เพราะพวกเนี้ยผมลองแล้วคือมันออกดีเว้ย เดี๋ยวเราก็ละเลงเลย แล้วก็ตัวทีเด็ดนะครับ แอลกอฮอล์ซะหน่อย เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมติดตั้งก็คือให้เราลอก ตัวกาวสองหน้าของ สาม เอ็ม ออกนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยคือที่ผมดูอ่ะ จะเห็นได้ว่าเราจะมีช่องว่างพวกเนี้ย ซึ่งเขาไม่ได้ติดมาให้ แต่ผมจะเติมด้วยซิลิโคน เพราะว่าผมต้องการให้มันปิดสนิทนะครับ เพราะว่าถ้าเว้นช่องอย่างเงี้ย เวลาน้ำมันเข้าอะครับ มันจะเอาโคลนเข้าไปสะสมด้านใน มันจะทำให้ข้างในอะเป็นโคลนฝังอยู่แล้วสีกระจกรถเราอะมันจะกลืนเข้าไป คือมันจะฝังโคลนอะเออ มันล้างยาก นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาซิลิโคนทาเข้าไปตรงขอบ ซิลิโคนที่ผมใส่ผมจะใส่เข้ามาด้านในหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันปิ้นออกขอบนะครับ เราจะออฟเซ็ตเข้าในหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อุดหมดละ ปกตินะครับ วิธีการติดคือเราจะต้องสวมเข้ามาอย่างนี้เลย แต่ว่ามันมีกาวนะครับ ซึ่งพอสวมปุ๊บมันจะติดตรงเนี้ย เออ เพราะฉะนั้นเราต้องครอบ ครอบแล้วเราต้องรีบ จัดทรงมันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะครอบลงไปเลย เพราะมันมีซิลิโคนด้วย เนี่ย ให้เข้าทรงแล้วจัดเลยครับ สังเกตได้ว่ามันจะไม่เหลือขอบนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเหลือนิดนึง เพราะว่า ตอนนี้มันกดไม่เข้าแล้ว แต่เล็กน้อยคือผมรับได้นะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกัน อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ มันจะโชว์ขอบข้างล่างนิดนึง แล้วก็ด้านมุมนี้นิดนึง ก็ถือว่าโมนใหม่ก็ยังไม่พอดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกซื้อก็ตัดสินใจกันดีๆ เพราะว่าจะให้พอดีคือต้องของแท้ ต้องยอมรับ ไม่งั้นเขาไม่ทำของแท้แพงๆหรอกครับ โอเค วันนี้ลากันไปเท่านี้นะครับ ใครสนใจยางแม็กนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ กั๊ก เค พี นะครับ มียางมีแม็ก อยากได้ยี่ห้อไหนไซส์ไหนก็คือติดต่อเข้ามาถามดูนะครับ ถ้าผมเช็คที่โกดังแล้วมี เดี๋ยวผมก็จะจัดการให้นะครับ ถ้าไม่มี เดี๋ยวเราก็คุยกันว่าเราสามารถเบิกบริษัทได้ไหมนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้ว ลูกค้าต้องการยาง Pirelli Run Flat นะครับ ชุดเดียวเขาก็ไปตามหาที่ร้านแล้วนะครับเอ่อเขาก็ไม่มีนะครับ แล้วก็มาเช็คที่ผมนะครับ ก็ผมสามารถเบิกให้ได้นะครับ ก็ลองสอบถามกันหลายๆร้านดูนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีตัวเลือกก็ลองมาที่นี่ดูนะครับ ถ้าผมทำให้ได้ก็จะจัดให้นะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ